วิชาการงานอาชีพ ป หนึ่ง การทำงานช่วยเหลือตนเอง การทำงานช่วยเหลือตนเอง เรื่องของการแต่งกายไปโรงเรียน เราควรแต่งกายด้วยตนเองเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ชุดนักเรียนประกอบไปด้วยเสื้อนักเรียน กางเกงนักเรียนสำหรับผู้ชาย กระโปรงสำหรับผู้หญิงนะครับ เรามีเข็มขัดแล้วก็รองเท้าถุงเท้าด้วยนะครับ เราควรใส่ให้เรียบร้อย วิธีการแต่งกายชุดนักเรียนสวมชุดชั้นใน เสื้อนักเรียนและติดกระดุมให้เรียบร้อย นักเรียนหญิงสวมกระโปรงให้เรียบร้อย ส่วนนักเรียนชายใส่กางเกงกับเสื้อผ้าแล้วคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย สวมถุงเท้าและรองเท้า การจัดเก็บเสื้อผ้ามีวิธีการดังนี้ แยกเสื้อผ้าออกเป็นประเภทได้แก่ ผ้าที่ต้องรีด และผ้าที่ไม่ต้องรีด ต่อไปผ้าที่ไม่ต้องรีดควรพับเก็บให้เรียบร้อย เสื้อไม่และผ้าที่ต้องรีด เมื่อรีดเสร็จควรใส่ไม้แขวน แล้วก็แขวนไว้ให้เป็นพวกๆ การจัดวางและจัดเก็บรองเท้า มีวิธีการดังนี้ ทำความสะอาดรองเท้า รองเท้าที่มีเชือกผูกรองเท้าควรร้อยเชือกให้เรียบร้อย นำรองเท้ามาเรียงบนชั้นให้เรียบร้อย และการช่วยเหลือเพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครองมีอีกตั้งหลายอย่าง เด็กๆหมั่นทำให้เป็นกิจวัตรจะได้เป็นเด็กดีนะครับ